ทำไมเวียนหัวจังนะ หรือว่าจะมีอะไรในไวน์นั่น <laughs> เสี่ยวหวานได้ยินพี่ไหมอย่าว่าพ่อใจร้ายเลยนะ ถ้าไม่ใช่เพราะลูกอยู่กับจีโม่พ่อคงไม่ต้องทำแบบนี้หรอก เสี่ยวหวานเกิดอะไรขึ้นตอบพี่สิ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ที่ไหน เสี่ยวหวานฟื้นแล้วเหรอ จีโม่เกิดอะไรขึ้นกับฉัน ไม่เป็นไรนะ พี่อยู่นี่ไม่ว่าเรื่องอะไรก็จะไม่เกิดขึ้นทั้งนั้น ไม่เป็นไรแล้ว ตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วนะ จีโม่เขาวางยาฉันใช่ไหม ไม่ต้องคิดอะไรแล้ว พี่อยู่นี่เธอจะไม่เป็นอะไร พี่บอกฉันมาเขาทำอะไรฉัน บอกฉันสิ ฉันรับได้ ไม่มีอะไรหรอก จริงๆนะ อย่าเศร้าไปเลย ต่อให้ฟ้าจะถล่มก็มีพี่ช่วยยันเอาไว้ให้ เสือร้ายยังไม่กินลูกตัวเอง คิดไม่ถึงว่าเขาจะวางยาเธอ ไม่กี่ชั่วโมงที่แล้ว มาสักทีนะ เสี่ยวหวาน เป็นความผิดแกทั้งหมด แกทำบริษัทฉันขาดทุนย่อยยับ เงินจะมาหมุนก็ไม่มี ฉันถึงต้องทำแบบนี้ สารเลวเอ้ย พวก ไอสัตว์เอ้ย ฉันจะฆ่าแก พวก <laughs> เอ๊ะ วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ซูเจ้าหน่อยก็ทำอะไรกับฉัน ฉันเป็นลูกสาวแท้ๆของเขานะ เอ๊ะ พี่คะฉันอาบเสร็จแล้ว ใกล้ๆหน่อยสิเสี่ยวหวาน กลับไปวันอี้เผยจะได้ไม่เป็นห่วง พี่คะเมื่อกี้ฉันเพิ่งพบบางอย่าง เสี่ยวหวานมีพี่อยู่ทั้งคนเธอไม่ต้องกังวลอะไรทั้งนั้นค่อยๆพูดนะ นี่คือถุงน่องใหม่ที่ฉันใส่เมื่อเช้านี้จริงๆมันไม่มีรูนะ แต่ตอนนี้ด้านบนมันเป็นรูแถมยังใหญ่ด้วย หยุดคิดมากได้แล้ว ตอนที่พี่ไปถึงนั่นเธอสลบอยู่บนเตียงแต่เสื้อผ้าอยู่ดีทุกอย่างไม่มี อะไรนะสลบอยู่บนเตียง ถุงน่องฉันขาดเป็นรูทั้งๆที่เป็นถุงน่องใหม่นะ เสี่ยวหวานเจนเย็นก่อนนะก็แค่ถุงน่องเป็นรูบางทีเธออาจจะไม่ทันระวังถ้ามันเกี่ยวกับอะไรเข้านี่มันใช้เย็นอะไรไม่ได้ แต่ว่ามันเป็นถุงน่องใหม่นะคะเพิ่งเอามาใส่เมื่อเช้านี้เอง เสี่ยวหวานเธอกำลังกังวลอะไรอยู่กันแน่ถึงมันจะเดรัจฉานแค่ไหนแต่ยังไงนั่นก็เป็นพ่อของเราถ้ามันทำเรื่องผ่านนั้นพี่จะไปจัดการกับมันเดี๋ยวนี้ พี่เขาว่าก็ต่างจากเดรัจฉานยังไง ถ้าฉันยังบริสุทธิ์อยู่ ฉันจะไปตรวจที่โรงพยาบาลได้แต่ตอนนี้แม้แต่ตรวจก็ยังทำไม่ได้เลย ไม่ทำได้สิไปตรวจได้ ตรวจคนคลอดลูกอย่างฉันจะไปตรวจอะไรได้ ของเดียวในร่างกายไงไปโรงพยาบาลกันเสี่ยวหวาน ไม่ถ้ายี่เฟยรู้เข้าก็ต้องฆ่าฉันแน่ก็เป็นโรครังเกียจความสกปรกถ้ามันมีจริงๆแล้วก็เขาฆ่าฉันแน่ เฮ้มีพี่ตั้งคนก็ไม่กล้าทำอะไรหรอก รอพี่ที่บ้านนี่แหละ เดี๋ยวพี่ไปเดี๋ยวก็กลับ 10 นาทีต่อมา เสี่ยวหวานพี่กลับมาแล้ว พี่ไปซื้อเข็มฉีดยามาจากโรงพยาบาล โอเค จะตรวจออกมาได้ไหมก็ต้องลองดูกัน ฉันก็แค่อยากรู้ความจริง พี่คะรออยู่นี่ก่อนนะ ครู่ต่อมา พี่คะช่วยเอานี่ไปตรวจหน่อยค่ะ ฉันต้องรู้ความจริงให้ได้ เสี่ยวหวานเธอคิดดีแล้วเหรอ ค่ะ ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไง ฉันก็ต้องยอมรับมัน ตกดึก เฮ้ย ฉันควรทำยังไงดี จะบอกเรื่องนี้กับเวินฮีเฟยไป เขายังจะคงกอดฉันเอาไว้เหมือนเมื่อก่อนอยู่ไหมนะ เสี่ยวหวาน ไม่ต้องห่วงนะ ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง พี่จะอยู่ข้างเธอเสมอ นี่มันก็ผ่านไปนานแล้วกลับไปวันนี้เฟยต้องด่าไม่หยุดแน่ เอ๊ะ สายไม่รับจากวันนี้เฟย5 สาย ที่รักเธอปิดเครื่องเหรอ ดึกป่านนี้แล้วทำไมยังไม่กลับมาอีก ให้ฉันไปรับไหม แบตหมดตอนเรียนน่ะเลยไม่ได้ปิดเครื่อง เดี๋ยวฉันนั่งรถไฟฟ้าใต้ดินกลับเอง โอเค ระวังตัวด้วยนะ พวกเราจะรอที่บ้าน ฉันจะรอผลออกก่อน ถ้ามันจริงแล้วก็ฉันจะไปจากเขา เช้าวันต่อมา ที่รักต่อไปให้ฉันไปส่งเธอ เธอเหนื่อยแบบนี้ฉันไม่สบายใจ อี้เฟยคุณว่าพรุ่งนี้ฉันไปเรียนขับรถดีไหม แบบนี้ฉันจะได้ขับไปเรียนเองไง ตามใจเธอ เธอชอบก็โอเค ขอบคุณที่เข้าใจนะคะที่รัก จริงๆแล้วถ้าเธอไม่อยากไปเรียนก็ได้นะ แบบนี้เราสามคนจะได้มีความสุขด้วยกันกว่านี้จริงไหม เฟยขอบคุณนะคะ จุ๊บ เฮ้ที่รัก วันนี้คุณดูแปลกๆนะ ไม่นี่คะ แต่เมื่อคืนจู่ๆก็เกิดอยาก ที่แท้ก็เป็นอย่างนี้นี่เอง คืนนี้ฉันจะจัดเต็มให้เธอแน่นอน แต่ขอถามอะไรหน่อยสิ ทำไมหน้าดูซีดๆเธอไม่สบายหรือเปล่า คงเพราะเหนื่อยมากนะ ฉันขอตัวกลับไปอาบน้ำก่อนนะ จะไปแล้วเหรอ นี่จะทำอะไรที่นี่นะสาธารณะนะ งั้นเรารีบอาบด้วยกันดีกว่านะ คุณไม่ชอบให้คนมาหัวเราะไม่ใช่เหรอ วันนี้ดูเหมือนเสียวันจะแปลกๆไป ที่รักทำไมวันนี้รีบจังล่ะ แล้วไม่ชอบเหรอคะ ชอบสิครับที่รัก อยากให้ร้อนแรงแบบนี้ทุกวันเลย พอได้แล้วหยุดนะ ที่รักวันนี้เธอโคตรฮอตเลย ฉันจะละลายอยู่แล้ว คุณจะทิ้งฉันไปเหรอ ที่รักร้องไห้เหรอเปล่า ที่รักบอกมาเถอะวันนี้เกิดอะไรขึ้น สู่เจิ้นอุยเขาวางยาฉัน ที่รักไม่ต้องกลัวนะ มีฉันตั้งคนฉันจะไปสืบให้ได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ วันต่อมา เมื่อวานฉันหลุดปากบอกเขาไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงต่อ อีเฟย ที่รักวางยาแล้วเขาได้ทำอะไรเธอไหม ฉันก็ไม่รู้ จีโมบอกว่า พอเจอฉันปุ๊บฉันก็อยู่บนเตียงในห้องมีแค่สู้เจิ้นอุย เสื้อผ้าอยู่ครบ แต่ฉันกลัว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็วางยาเธอต้องมีจุดประสงค์แน่ๆ จีโมได้ผลตรวจแล้ว ระวังตัวด้วยนะอีเฟย เสี่ยวหวาน เดี๋ยวฉันก็ไปเอาผลมาแล้ว เธออย่าใจร้อน กำลังเตรียมตัวไปเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ต้องแล้ว บอกฉันมาว่าโรงพยาบาลไหน ฉันไปเอาเอง อี้เฟย นายเหรอ ใช่ฉันเอง ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว เอางี้นะ ฉันจะไปหาแล้วจะพาพวกนายไป เรามาผลออกมาหรือยัง ผลออกมามีผู้ชายจริงๆ แต่ที่โชคดีมีเพียงผู้ชายคนเดียว แม่เอ๋ยฉันจะไปฆ่ามัน เดี๋ยวจีโม ทำไมนายก็จะไปเหรอ เมื่อคืนก่อน ฉันอยู่กับเสี่ยวหวาน แต่ว่าฉันยังต้องการตัวอย่าง ฉันกลัวว่า เวลานี้ไม่ใช่เวลาจะมาพูดเล่นนะ โอเค เฮ้ยจีโม่พวกนายไปก่อนได้ไหม <laughs> เรามาพวกเราออกไปกันก่อนดีกว่า ครึ่งชั่วโมงต่อมา อีเฟยฉันกลัว เซนฉันมาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกนะ ถ้ามีอะไรจริงๆ ฉันก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน วันนี้เฟยนี่นายเป็นผู้ชายหรือเปล่า พี่คะพอเถอะ ฉันเข้าใจที่อีเฟยพูดมา เดี๋ยวหวานผู้ชายคนนี้ทำร้ายเธอตั้งหนักหนาจนถึงตอนนี้เตรียมปกป้องเขาอีกเหรอ ฉันไม่ได้โกหกนาย ฉันไม่อยากจะเดาสุ่มสี่สุ่มห้าอะไรก่อนที่ผลลัพธ์มันจะออกมา นายว่าไงนะ พี่คะ อย่านะ หยุดเถอะนะ วันนี้เฟยพูดอีกทีสิ พูดมา พี่คะพอได้แล้ว นี่เป็นเรื่องระหว่างฉันกับเสี่ยวหวาน นายกรุณาอย่ามาจุ้น นายกับเสี่ยวหวานชัดเจนจริงใจ มาตอนนี้เกิดเรื่องขึ้น นายไม่ใช่ว่าจะทิ้งเธอหรอกนะ ขนาดนี้แล้วทำไมนายไม่ฆ่าพ่อนายไปซะตั้งแต่เมื่อวานล่ะ ไอ้สารเลว เฮ้ซูต้าเจ้า ขอร้องเลยอย่ามาตีกันตรงนี้ได้ไหม มันรบกวนการวิจัยของฉัน ผลการทดสอบออกมาแล้ว เรามาอย่ามัวลีลาอยู่ รีบบอกมาเร็วเข้า คุณหมอคะรีบบอกมาเถอะ ไม่ว่าผลจะเป็นยังไง ฉันก็จะรับให้ได้ค่ะ ไม่เป็นไรนะเสี่ยวหวาน ใต้สารเลวนั่นมันทิ้งเธอ พี่ก็จะเลี้ยงดูเธอไปตลอดชีวิตเอง เฮ้ยฉันไม่ได้เลวขนาดนั้นนะ โอเค ยินดีด้วยครับอาจารย์เบิร์นคุณจะเป็นพ่อคนละ อะไรนะ ผลออกมาดีขนาดนี้เชียว ท้องอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วท้องแน่นอน เอ้ยหมอเก้เอ้ย อีโมทุเรศมากต่อไปถ้ามาอีกนะฉันจะเอาไม้เท้าไล่หมาต้อนรับแก ที่รักเธอท้องแล้วเรากำลังจะมีลูกอีกคนแล้วนะ อีเฟยฉัน ถ้าผลวิจัยออกมาไม่ตรงกันวันนี้เฟยจะยังรับเด็กเอาไว้ไหมนะ ที่รักไม่สบายตรงไหนเหรอฉันเหนื่อยแล้วค่ะอยากกลับบ้าน อีเฟยคุณจะทิ้งฉันไปไหม ฝันดีครับที่รัก ซูจิโม่นายต้องการอะไรวันนี้เฟยฉันขอเตือนไว้เลยนะ ถ้าแกยังกล้ารังแกน้องสาวฉันอีกแล้วก็ฉันไม่ปล่อยแกไว้แน่ ฉันยังมีงานที่บริษัทอยู่นานไม่ได้ ยังมีอะไรอีกไหม นายรักเสี่ยวหวานไหม คำถามเนี่ยฉันไม่ขอตอบ <laughs> หมายความว่าอย่างไร มีหลายเรื่องที่เราอยากทำแต่จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำฉันอยากได้หลักประกันให้เสี่ยวหวานสัญญามา งั้นนายไม่พูดอะไรแบบนี้หมายความว่าอย่างไร อะไรนะ มือถือของฉันเองดูแล้วคงมีความเคลื่อนไหวอะไรจากบริษัท ฮัลโหลวันนี้เฟยพูด นายเล่นอะไรอยู่เนี่ย วันจริงเจินแกไม่ได้สารเลวฉันจะฆ่าแก เอ้ยคุณมัวทำบ้าอะไรอยู่คุณจะไปไหน ให้ผมสงบสติอารมณ์แป๊บหนึ่งเรื่องของพวกเรายังไม่จบ อารมณ์ของวนอี้เฟยไม่แน่นอนฉันก็ต้องตามหมอนั่นไปจะได้ไม่เกิดเรื่องขึ้น บริษัทตระกูลซู คุณผู้ชายมีนัดไว้ก่อนไหมคะจะปีผลามเข้ามามั่วๆไม่ได้นะคะ ซูเจิ้นอุยใส่ออกมาเด้อ ซูเจิ้นอุยไอสารเลว คุณต้องการอะไรครับ ไม่คิดว่าแกจะโหดร้ายขนาดนี้ลงมือได้แม้แต่กับลูกสาวตัวเอง แกยังเป็นคนอยู่ไหม อะไรแกพูดอะไรฉันไม่เข้าใจ แกมันเดรัจฉานพวก แกยังเป็นคนอยู่ไหมเธอท้องแล้วยังวางยาได้ไอเดรัจฉาน แกบ้าแล้วเหรอ พวกแกต่างหากที่เป็นเดรัจฉาน ฉันให้ซูจิโม่เป็นรองประธานแต่มันกลับร่วมมือกับเสี่ยวหวานหลอกโกงบริษัทของฉัน งั้นแกก็มาจัดการฉันซิยุ่งกับเธอทำไม แกขายเสี่ยวหวานให้ใครเมื่อวานพวกแกทำอะไรเธอ อย่านะขอร้องละประธานเวิร์นบอกมาไม่งั้นฉันจะโยนแกลงไปแน่ ปล่อยฉันไปเถอะนอกจากจับถ่ายภาพนู้นฉันก็ไม่ได้ทำอย่างอื่นเลย แกยังเป็นคนอยู่เหรอ เธอเป็นลูกสาวของแก แถมท้องอยู่ด้วย แต่แกกลับผู้ชายคนอื่นแตะต้องตัวเธอ ฉันจะฆ่าแก ประธานเวินอยู่เถอะนะ ข้าควรต้องถูกชดใช้ด้วยชีวิต จะไม่อยากให้น้องสาวฉันเป็นแม่วะ สูจิโม่ คุณจะปกป้องพ่อคุณเหรอ จีจีโม่เหรอ ช่วยด้วย ฉันไม่รู้จริงๆว่าเสี่ยวหวันท้องอยู่ อี้เฟยให้เขาส่ง memory รูปภาพมาก่อน memory รูปภาพอยู่ที่เวินจิ้งเจิน แต่พวกแกปล่อยฉัน ฉันจะพาแกสองคนไปเอา เชื่อก็บ้าแล้ว ฉันจะฆ่าแก เวินอี้เฟยอย่าวู่วาม สุบ หมดกันหมดกัน คุณหนีไม่พ้นความผิดที่วางแผนฆ่าคนหรอกอย่าขยับที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ปล่อยคนพวกเธอโดนจับกุมแล้ว ฉันจะไม่ปล่อยพวกแกไปได้ ควบคุมตัวผู้สงสัยไว้แล้ว กลับได้ อี้เฟยตอนนี้จะเอายังไงกันดี เวินจิ้งจะมีการเรียกร้องอะไรไหม ก็แค่อยากให้ฉันทิ้งอำนาจการสืบทอดมรดกและทรัพย์สมบัติทั้งหมดของเวินห้าวหยาง ฮะ เป็นโศกนาฏกรรมของพวกเศรษฐีอีกแล้วเหรอ เวินจิ้งจะเป็นแค่ลูกนอกสมรสก็ไม่ใช่คนใจกล้าแบบนั้น ต้องมีคนอื่นอยู่เบื้องหลัง ซับซ้อนจริงแฮะ สถานการณ์ตอนนี้ทำได้แค่รอดู ขณะนี้ไม่สามารถติดต่อได้กรุณาติดต่อมาอีกครั้ง เขาไปไหนนะทำไมถึงไม่รับสาย แม่ผมหิวแล้วพ่อจะกลับมาตอนไหนครับ พ่อก็คงจะยุ่งเดี๋ยวเสร็จธุระก็กลับมาแล้วล่ะ เดี๋ยวแม่กินข้าวเป็นเพื่อนก่อนดีไหม เย่ได้กินข้าวแล้ว คุณกลับมาแล้วพี่เฟย ไม่ใช่นั่นไม่ใช่รถเขานี่ พวกคุณจะทำอะไร คุณเหอ นายท่านอยากเจอคุณ เหมือนห้าวหยางส่งพวกคุณมาใช่ไหม คุณเหอฉลาดมากครับ นายท่านมองคนไม่ผิดจริงๆ ในเมื่อคุณเหอรู้ฐานะของนายท่านแล้ว ก็ไปกับพวกเราเถอะ มีบางอย่างที่ไม่ค่อยน่าจะเอามาพูดนะ ดูเหมือนฉันคงต้องไปสินะ นายท่านคุณเหออยู่นี่แล้ว เยี่ยม ลำบากนายแล้ว คุณเหอยังไม่ทักทายนายท่านอีก ไม่ต้องอ้อมค้อม คุณเรียกฉันมาที่นี่ต้องการอะไร เธอน่าจะเดาได้อยู่แล้วนี่ ไม่งั้นเธอจะยอมมากับอาจงโดยไม่ขัดขืนได้ยังไง เพราะรูปเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เธอและอี้เฟยต้องทุกข์ทรมานใจ หรือว่าหมาเชียงหลอกฉัน ตุบ คุณมีเป้าหมายหรือเงื่อนไขอะไรที่พูดมาเถอะ ไม่ต้องมาทำดีจอมปลอมหรอก เธอไม่ถามหน่อยหรือว่าตอนนี้เฟยเอ๋อเป็นยังไงบ้าง ที่เรียกฉันมาก็เพื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ เธอก็รู้เฟยเอ๋อเป็นคนรักความสะอาด ไม่เอาของอะไรถ้ามีคนเคยใช้แล้วก็จะไม่ใช้อีกเธอคิดว่าถ้าเขาเห็นรูปภาพพวกนั้นจะว่าอย่างไงบ้าง